โอ้โห ลมเย็นดีนะทุกคนนะ ลมเย็นดีมากเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะฮะผมลงมาอยู่ใต้สะพานแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ก็คือประมาณเวลาบ่ายสามนะ ทุกคนของวันที่สองนะฮะ ก่อนอื่นนะก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดี ผู้มีบุญวาสนา ผู้มีเงินเก่าเงินแก่ไว้มาใช้ชาตินี้นะครับ ก็ขอยินดีด้วยนะฮะ คนที่มีบุญเก่าบุญแก่นะครับ มีเงินทิพย์เงินอะไรมาอุปถัมภ์นะทุกคนนะ โอ้ย อิจฉานะฮะ บางคนซื้อเป็นร้อยเป็นพันใบก็ไม่ถูกนะ บางคนซื้อใบเดียวถูกเฉยเลยนะทุกคนนะ อืม เนี่ยนะ ตอนนี้คือผมอยู่ใต้สะพานแล้วนะฮะ มาอยู่ใต้สะพานก็มาเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงที่เขามานั่งตกปลาอยู่แถวนี้นะฮะ มานั่งตกปลาแล้วก็ โอ้โห เหมือนเขาจะได้หลายตัวแล้วนะวันเนี้ย ผมดูในไอ้เนี่ยในถังเขาอะครับ เนาะ เขาได้คงจะได้หลายตัวละนะฮะ วันนี้นะครับน้ำลงเลยนะทุกคนดู ผมจะซูมให้ดูว่าแบบมันซึม เนี่ยมันลงไปในนั้นเลยนะฮะ มันก็จะเป็นขี้เลนอะไรต่างๆนะ เป็นขี้เลนอะไรต่างๆ ซึ่งแต่ก่อนอ่ะมันก็เดินได้นะ แถวเนี้ยผมเคยเดินอยู่อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันแบบดิน ดินไม่เหนียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ตอนนี้แบบมันยังชุ่มๆน้ำอยู่เลยนะฮะ เดินลงไปก็เป็น เป็นขี้ตมนะทุกคน เป็นขี้ตม เป็นขี้โคลนนะนะ ย่างลงไปก็สิติดตีนเฮานะฮะ อืม ทางที่ดีก็คือปล่อยมันแห้งก่อนดีกว่าฮะ เออ แล้วค่อยเดินลงไปเนาะ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่นะฮะ นั่งอยู่เนี่ย อืม นั่งยองๆอยู่ เพราะว่ามันลมเย็นโชยดีนะฮะ ก็มานั่งเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงเขา อ่า ดูคุณลุงเขาตกปลานะฮะ เนี่ยทุกคนดูขอนเนี่ยที่ผมมาเล่าให้ฟังอ่ะ ดูมันก็เข้าใจเกยนะ เนี่ยเกยทางยาวด้วยอ่ะ คงจะอยู่นี้อีกนานนะฮะ มันต้นใหญ่ด้วยนะครับเนี่ย คงจะอยู่นี้อีกนานถ้ามันเกยแบบนี้นะฮะ ถ้าเกยทางขวางเนี่ยก็คือมันจะพัดไปแล้วนะฮะ แต่เนี่ยเกยทางยาวนะฮะ ทางแบบไม่ต้านน้ำนะฮะ อยู่แบบนี้นะฮะ ถ้าไม่มีคนมาเราลงนะฮะ นี่คือตอม่อที่กลางสะพานสองตอม่อนะฮะ ก็แบบเต็มไปด้วยซากวัสดุอะไรต่างๆ ซากวัชพืชอะไรต่างๆนะทุกคนนะ อืม น้ำก็ลงคาดว่าน่าจะลงเรื่อยๆอ่ะทุกคน คาดว่าน่าจะลงเรื่อยๆ ซึ่งวันนี้ก็แดดทั้งวันนะ ฝนสักแหมะอะไรก็ไม่มีนะ น่าจะลงเรื่อยๆ ลงเรื่อยๆไปนู่นแหละ จนกว่าพายุลูกใหม่จะเข้านะฮะทุกคน แต่จะบอกว่าตอนนี้เสียงฟ้าร้อง ใช่แล้วทุกคนเสียงฟ้าร้อง เนี่ยนะฮะ บรรยากาศใต้สะพานนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็คือมีคุณลุงมานั่งคนเดียว นั่งตกปลาคนเดียว ส่วนคนอื่นเขาจะยังไม่เลิกงานมั้งหรือว่ายังไง เลิกงานเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ย นะ ดูแบบขี้โคลนนะทุกคน คนแบบลงไปเหยียบ แล้วแบบมันลื่น มันเป็น มันเป็นขี้โคลนอะ อืม เนี่ยมันเป็นโคลนเล็กๆแบบนี้ฮะที่แม่น้ำพัดมา เป็นโคลน แบบละเอียดละเอียดนะที่แม่น้ำสีแดงๆอะไรอย่างเงี้ยมันพัดมานะฮะ มันก็มาทับถมกันตรงชายตลิ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีก็จะไปทับทับถมกันกลางแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะเกิดเป็นสันดอนสันดาน เอ้ย สันดอนอะไรต่างๆนะฮะทุกคน อืม ตรงกลางแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม โคลนแดงๆนะ แม่น้ำ แม่น้ำที่ แม่น้ำที่เมืองไทยอ่ะจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย คือเป็นแม่น้ำแดงๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าข้างล่างมันเป็น มันเป็นดิน แม่น้ำเป็นดินเนาะ อืม แต่ถ้าตรงต่างประเทศแล้วข้างล่างมันเป็นแบบหินอะไรอย่างเงี้ย แม่น้ำเขาจะเลอะ เขาก็เลยใสนะทุกคน อืม ผมโดยเฉพาะเห็นแบบผมไปอยู่เกาหลีอะ สี่ปีห้าปีเนาะ ไปอยู่เกาหลีสี่ปีห้าปีแบบ แม่น้ำเขาอ่ะใสใสทุกคน ข้างล่างเป็นหินนะ มันไม่เป็นสีแดงไม่อะไรแบบนั้น ถ้าเป็นแดงๆแบบนั้นเขาจะบอกว่ามันสกปรกเลยนะ ก็จริงอย่างที่เขาว่าเนาะ อืม มันเป็นสีแดงอะไรแบบเนี้ย ของเขาก็ไม่มีนะครับ พวกแบบพวกเลนโคลนตมอะไรแบบนี้ในแม่น้ำอ่ะ อืม แต่ก็ยังว่าแหละ ภูมิประเทศแต่ละ ภูมิประเทศแต่ละที่ไม่เหมือนกัน ป่า ป่าเสดิร์ด ภูมิประเทศแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะทุกคนนะ ก็ ต่าง แตกต่างกันออกไปนะครับ โอ้โห บรรยากาศลมเย็นโชยๆดีทุกคน เนี่ยต้นจามจุรีนะ ก็แบบมาเป็นร่มเงาให้นะฮะ เขาก็เริ่มแบบเอารถลงมาจอดอีกแล้วนะฮะทุกคน เนี่ยเอารถลงมาจอดแล้ว เพราะว่าแบบน้ำมันลงเยอะไง มันก็เลยมีที่จอดรถนะฮะ น้ำมันลงเยอะก็มีที่จอดรถเขาก็มาจอดนะฮะเพราะว่า มันก็บังแดดบังฝนอะไรได้นะตรงใต้สะพานตรงจุดเนี้ยนะ ถ้ามีงานวัดอ่ะเขาจะเอามาจัดตรงแถวนี้ด้วยนะ เพราะว่าพื้นที่พื้นที่ของวัดมันก็มีจำกัดเนาะ เขาก็ มีร้านคงร้านค้าอะไรมาตรงเนี้ยนะฮะก็ถือว่าเป็นที่สาธารณะตรงเนี้ยนะฮะ เวลามีงานวัดก็มีร้านคงร้านค้าอะไรนะฮะมาจัดอยู่ตรงเนี้ยเลยนะครับ ตรงริมปิงเลยนะทุกคนนะ อืมเพราะว่างานเพราะว่าที่ในวัด งานปอยหลวงอะไรเงี้ยคือแบบที่ทางมันจำกัดอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องมาจัดตรงนี้ก็มีคนลงมาเดินนะทุกคนนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ อืม นี่นะก็บรรยากาศของใต้สะพาน พิกัดตลาดบ้านท่อนะทุกคนนะฝั่งโน้นก็คือจะเป็นตำบล สันผีเสื้อนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือจะเป็นตำบลป่าตันนะฮะ เพียงแค่แม่น้ำกั้นนะทุกคนนะก็เหมือน เหมือนประเทศลาวประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยนะมีแม่น้ำโขงกั้นเนาะ ลักษณะแบบนั้นเลยนะฮะ ฝั่งโน้นก็คือจะปกครองอีกแบบฝั่งโน้นก็คือ จะอีกหน่วยงานหนึ่งฝั่งนี้ก็จะอีกหน่วยงานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตอนนั้นนะผมสังเกตเห็นนะไอ้ที่ที่มีข่าวอะว่าแบบเขา เขาลาด ลาดยางมะตอยอะมาครึ่งสะพานอะไม่รู้จังหวัดไหนเนาะ ก็คือคงจะเป็นลักษณะเดียวกันเนี่ยฝั่งโน้นก็อบตหนึ่งฝั่งนี้ก็อีกอบตหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคน เขาก็เลยลาดยางมะตอยมาแค่ครึ่งสะพานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ดูแล้วก็ตลกดี พออ่าทางพอขึ้นไปสะพานอีกทางหนึ่งขรุขระขรุขระนะครับพออีกครึ่งสะพาน ทางลงเป็นทางดีซะงั้นนะฮะลาดยางใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าอีกฝั่งหนึ่งมีงบประมาณมามาลาดแค่แบบอ่า ตรงที่ตรงที่ตัวเองรับผิดชอบแค่นั้นน่ะในพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออก็แปลกดีนะฮะประเทศไทย นะครับ เนี่ยก็มาอัปเดตให้เห็นนะทุกคนนะมาอัปเดตให้เห็นมาให้เห็นถึงบรรยากาศวิถีชีวิตต่างๆนะของชาวเชียงใหม่แล้วก็บรรยากาศ เกาะติดริมแม่น้ำปิงยามบ่ายนะช่วงบ่ายสามโมง นะครับตอนนี้น่าจะบ่ายสามโมงครึ่งเห็นจะได้นะฮะ นี่นะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศใต้สะพานที่แท้จริงนะ ตัวนี้ก็คือมันเกิดขึ้นได้ยังไง น่าจะเป็นนกอ่ะไปกิน กินแล้วก็ไปขี้บนสะพานแล้วก็ น้ำฝนอะไรมันก็ไหลพัดพาลงมานะ น้ำฝนมันก็ไหลพัดพาลงมามาติดตรงซอกหลืบนะฮะเกิดความชุ่มชื้น มาติดตรงซอกหลืบมีตะไคร่ตะไคร่น้ำอะไรอย่างเงี้ยเกิด การเจริญเติบโตซะงั้นนะฮะมีทุกที่เลยตรงโน้นก็มี เนี่ย มีหมดเลยนะ เหมือนมันจะพัดพามาตรงซอกหลืบของสะพานน่ะนะฮะ แล้วมันก็จะมีดินติดตรงซอกหลืบนะครับ อืม เนี่ยก็พาดูไปเรื่อยเปื่อยนะครับผม โอ้โห ปลา เหมือนเขาเอามาปล่อยอะทุกคน เนี่ยปลาดุกอะ ลุงปลาดุก ลุง ปลาดุกเหมือนเขามา มันเกยตื้นอะ อ๋อ อย่างนี้ไม่เอาเหรอครับ อ๋อ เนี่ยนะฮะ เป็นปลาที่เขามาปล่อยมั้ง สงสัยมันยังเวียนหัวอยู่นะ โอเคนะฮะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ นะ และที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เนี่ยผมกำลังมองหา มันกำลังเกยตื้นอยู่ตรงนั้นนะทุกคน ปลาดุก สงสัยเขามาปล่อยเขามาทำบุญ เมื่อเช้าเนี่ยผมถ่ายด้วย โอเคครับ สวัสดีครับ